ครับ เดี๋ยววันนี้พาทุกคนมากู้ลอบปลายกลับสัก สองลูกสามลูกนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นเกาะเล็กๆนะครับเนี่ยเกาะไม่โตครับเนี่ยดูบริเวณนะครับ จะเห็นแค่ในวงหญ้าเขียวเนี่ยครับเป็นเกาะนะครับเนี่ย แค่นี้ครับ ผมดักไว้หกลูกนะครับ ห้าหกลูกอ่าเดี๋ยวให้ดูสักสองสามลูกเนาะ ไปดูลูกแรกกัน น้ำกำลังดีเลยนะครับดักปลาตะกับ แต่ที่ได้ได้ยังไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่นะครับ โอ้ยหลังเปิด โอ้ยเห็นหัวเลยครับโอ้ โอ้โห กลมดิกเลย ชะโดครับพี่น้อง คือเราจะไม่จริงๆแล้วเราจะไม่ค่อยผ่าหน้ารอบกันนะครับ วิธีกู้รอบเนาะเราจะทำเราจะทำทีแรก ทำหน้ารอบให้เลี่ยมเลยนะครับแบบว่า แล้วเวลากู้เราพยายามอย่าเข้าหน้ารอบ วิธีผมนะผมไม่รู้คนอื่นเขายังไงนะ เพราะหน้ารอบเราทำทีแรกทีเดียวแล้วเราอย่าไปกวนเวลานั่นเข้าหลังรอบ ดูครับ โอ้โห แน่นรอบเลย ตัวเดียว ไอโดครับ ถ้าทำเค็มได้ครับ จะไปขายใครคงไม่มีใครเอาแล้วเนี่ยสภาพเนี้ย แต่ตัวยังดำอยู่เลยนะครับ แต่ไม่ได้มีน้ำแข็งมาใส่ อ่ะขอเคลียร์รอบก่อน อ่ะมาดูลูกที่สองกันครับ ดักไอ้กลับนะครับ ดูดิ รอบที่แล้วไอ้โดก็ยังได้กลับเป็นโลอยู่นะครับลูกอุ้ย โอ้ โอ้ บานเลย โอ้โห ลูกเมื่อกี้ที่มีไอโดก็ยังได้เป็นกิโลอยู่นะครับไอ้กลับ โอ้เจอลูกนี้เข้าไป น่าจะถึงสามโลมั้งเนี่ย หรือไม่ก็อาจจะเกินด้วย โอ้ เพียบเลยครับ นี่ตัวสวยอยู่ อ่ะเก็บปลาก่อนเนาะ มาดูลูกถัดมากันครับ เป็นรอบลูกเล็กนะครับรอบปลาช่อน ผมเอามาดักปลากลับเนาะ มีอะไรไหม เฮ้ยมีชนอยู่นะครับ พอมีครับ ไอ้กลับพอรอบลูกเล็กเกินมันก็ไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะว่างามันเล็กนะครับ ไม่เหมือนปลาช่อนปลาช่อนมุดครับไอ้กลับนี่ไม่ใช่ กลับต้องลูกโตกว่านี้หน่อย โอเคยังพอได้ครับ อ่ะดูลูกถัดมากันครับ มีชนอยู่นะครับ โอ้สวยงามอยู่ครับ กับ น้อยตัวอยู่ครับแต่ว่า ไซส์สวยไซส์สวยกว่ารอบรอบสองสามลูกที่แล้วนะครับ มีลูกปลานิลติดมาตวง ตัวนี้ไม่ได้จะถ่ายนะครับ เดินลงไป ผมไม่ได้ถ่ายทุกลูกนะครับ ก็เลยเดินลงไปเนาะ ไปยก จากกู้ปกติ น่าเสียดายตัวที่แล้วครับ ตายเนาะตายทำเค็มได้นะครับแต่ว่ามัน ยังไงอะ ผมไม่ได้มีน้ำแข็งอะกว่าจะได้กลับ โอเค มาดูลูกที่สามกันครับ รอบชุดนี้เป็นรอบที่ผมทำดักไอ้กลับโดยตรงนะครับ แต่ก็คือก่อนหน้านั้นผมก็ไปดักปลาช่อนครับ แต่เป้าหมายคือมีชนอยู่นะครับ คือเป้าหมายคือผมจะทำไว้รอดักปลากลับเนี่ยครับ อุ้ยไอ้กลับใหญ่ครับตัวหนึ่ง รอบรุ่นนี้จะไม่ค่อยพลาดนะครับ จะมากจะน้อยแต่มีครับเนี่ยรอบทรงนี้ สองงาครับ เนี่ย ทำไว้ดักปลาตะกับโดยตรงเลย ดูไซส์กับตัวนั้นนะครับ น่าจะเป็นสี่ขีดหรือสามขีดนู่นนะมั้งครับสามขีดสี่ขีดนู่นนะมั้ง ผมเคยได้นะครับอ่างปลาแกดเนี่ย เมื่อก่อนเลยเนาะที่เป็นอ่างใหม่ๆไอ้กับใหญ่มากนะครับ ถึงห้าขีดหกขีดนะครับตัวตัวหนึ่งเหมือนอ่างสันทรายเมื่อก่อนนะเนาะตัวใหญ่ๆเนี่ยไซส์เนี่ย น่าจะสามตัวโลครับไซส์เนี่ย ผมว่าวันนี้นะ มันต้องมีใครดวงไม่ดีแน่ๆเลยเนี่ยเนี่ย ชะตาขาดผมว่าเนี่ย หอยเชอรี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน มาดูรอบปลานิลกันสักหน่อยครับดักน้ำตื้นเลยนะครับ มาจ่อหลังเลย หลังโผล่เยอะเลยนะครับ ผมเห็นเหมือนมีปลาอ้าวไอ้หลาดแต่ตัวหนึ่งขาวๆนี่มั้งที่มองเห็น อ้าวมีปลาครับมีปลา ไอ้หลาดครับว่าแล้วขาวๆ เออหลาดตัวโตดีครับ มีปลานิลสองตะเพียนสอง ไอ้หลาดสาม อ่ะพอได้แก้ไขครับ นี่นะครับ กลับรวมนะครับ อันนี้เป็นพวกปลาตะเพียนที่ได้ไปสูบอันนี้กลับใหญ่ครับ แยกไว้ ดูไซส์ครับแต่ละตัว นี่ครับ ดูตู้ครับ น่าจะสิบฝาโลครับ สิบฝาได้